กฎหมายไซเบอร์ในประเทศไทย ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าการใช้สื่อออนไลน์ในทุกวันนี้มีทั้งประโยชน์และโทษ เพราะมันช่วยเราได้รับรู้เรื่องราวต่างๆที่สนใจทำให้ได้เจอกับเพื่อนใหม่ หรือช่วยในการฝึกฝนทักษะค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆ แต่ทุกคนรู้หรือไม่ การใช้สื่อออนไลน์ก็สามารถส่งผลเสียแก่เราได้ เช่น การโพสต์ข้อความหรือรูปภาพที่เป็นการผิดกฎหมาย จนอาจถูกฟ้องร้องหรือถูกจำคุก ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกันหน่อยว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไร และมีอะไรบ้างที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความผิดตามกฎหมายบ้างนะ ก่อนที่ประเทศไทยจะมีการประกาศใช้กฎหมายการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะนั้น การกระทำความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นบนพื้นที่ไซเบอร์จะยังใช้กฎหมายอาญาอยู่ ซึ่งเหมือนกับความผิดพื้นฐานทั่วไป เพราะในยุคนั้นยังคงเห็นว่าการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในสังคมกายภาพกับที่เกิดขึ้นในสังคมไซเบอร์ไม่มีความแตกต่างกันมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อลักษณะของการกระทำความผิดทางเทคโนโลยี มีความซับซ้อน มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และตลอดเวลาทำให้การนำเอาประมวลกฎหมายอาญาที่มีการบังคับใช้อยู่ เริ่มจะมีความไม่สอดคล้องกับการกระทำความผิดที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการหาพยานหลักฐาน หรือติดตามจับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ด้วยเหตุนี้ในปีพ.ศ. 2550 จึงได้กฎหมายการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับแรกของประเทศไทย โดยวัตถุประสงค์ที่สำคัญ คือเนื่องจากเห็นว่าระบบคอมพิวเตอร์ได้มีส่วนสำคัญที่ช่วยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ หรือการประกอบกิจการต่างๆ ซึ่งหากมีผู้ที่ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ไม่สามารถทำงานตามคำสั่ง หรือทำให้การทำงานผิดพลาดไปจากคำสั่งที่กำหนดไว้ ก็อาจจะนำไปสู่ความเสียหายขึ้นได้ นอกจากนี้ยังมุ่งป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นเท็จ การเผยแพร่สื่อลามก รวมถึงเพื่อป้องกันการเข้าล่วงรู้ข้อมูลของผู้อื่น หรือที่เรียกว่าการถูกแฮ็กที่อาจเป็นอันตรายต่อข้อมูลที่เก็บรักษาไว้ในคอมพิวเตอร์ด้วย กฎหมายดังกล่าวมีการประกาศใช้มาระยะเวลาหนึ่ง แต่ก็เกิดปัญหาในการบังคับใช้ขึ้น โดยเฉพาะการนำเอาพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาใช้ฟ้องร้องดำเนินคดี ในความผิดฐานหมิ่นประมาททำให้คดีหมิ่นประมาททางออนไลน์เพิ่มสูงขึ้นมาก และเป็นการนำเอากฎหมายคอมพิวเตอร์มาใช้ผิดไปจากวัตถุประสงค์เดิม ในการประกาศใช้กฎหมายทำให้ในปีพ.ศ. 2560 มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้อีกครั้ง ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 โดยกำหนดให้การฟ้องร้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทไม่อยู่ภายใต้การบังคับใช้ของกฎหมายฉบับนี้ แต่ให้ไปดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญาปกติแทน